ด้านของผอ.ศรส.เผยบังคับใช้พ.ร.ก.ฉุกเฉินจับกุมแกนนำขณะที่กองทัพอากาศปฏิเสธให้ศรส.ใช้สถานที่ตั้งศูนย์ปฏิบัติการค่ะ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในฐานะผู้อำนวยการศูนย์รักษาความสงบหรือศรส.ยืนยันว่าการใช้ พ.ร.ก.ฉุกเฉินจะมีความเข้มข้นแต่จะไม่ใช้ความรุนแรงเน้นการพูดคุยเป็นหลักซึ่งขอร้องนายสุเทพเทือกสุบรรณให้รวมเวทีชุมนุมอยู่ที่เดียวอย่ากระจายเพราะกีดขวางการจราจรทำให้ประชาชนเดือดร้อน โดยจะบังคับใช้กฎหมายตาม พ.ร.ก.ฉุกเฉินในการจับกุมแกนนำและเอาผิดกับนายทุนที่ให้การสนับสนุนอย่างจริงจังซึ่งขณะนี้มีรายชื่อแล้วและหากพบทำผิดกฎหมายป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินก็จะยึดทรัพย์ทันทีแต่จะไม่ปิดกั้นการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนแต่อาจจะพิจารณาการรายงานข่าวของสถานีบลูสกายที่มีเนื้อหาบิดเบือนข้อมูล พร้อมกับประณามการเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ต่อต้านที่คุกคามการทำหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีข้าราชการรวมถึงการรื้อทำลายป้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างไรก็ตามอยากให้นายสุเทพได้รับฟังคำเตือนจากนายสนธิลิ้มทองกุลอดีตแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่ระบุว่านายสุเทพอาจถูกลอบทำร้ายเอาชีวิตได้เหมือนกับตนเองค่ะ
แล้วสุเทพ ฟังคำเตือนสนธิก็นะ สนธิก็เตือนแล้วนะ ว่าเทพจะถูกฆ่าตาย สนธิพูดไม่เคยผิดนะ อ้าวแล้วเตือนบรรดานายทุน ถ้ายังไม่หยุด สนับสนุน อย่าหาว่าผมข่มขู่ แน่นอน มีแล้ว ไม่บอก ไม่บอก อ้าว ก็ต้องตรวจสอบถ้าผิดก็จับสนับสนุนตัวการร่วมหรือเปล่าปปงเป็นกรรมการด้วย
สำหรับการเลือกตั้งล่วงหน้าในวันที่ 26 มกราคมนี้เชื่อว่าจะไม่เกิดปัญหาผู้ชุมนุมไปขัดขวางเพราะประชาชนส่วนใหญ่จะไม่ให้ความร่วมมือขณะที่ตำรวจมีความจำเป็นต้องใช้กำลังพลดูแลความเรียบร้อยวันลงคะแนนเลือกตั้งมากถึง 100,000 นายค่ะ ขณะที่พลอากาศเอกประจินจั่นตองผู้บัญชาการทหารอากาศปฏิเสธให้ศรส.ใช้พื้นที่ของกองทัพอากาศเป็นศูนย์ปฏิบัติการโดยเหตุผลว่าเป็นพื้นที่ความมั่นคงและมีกฎกติกามากพอสมควรค่ะ